บ่แม่นพ่ออ้ายเข้มเพิ่น เบิ่งพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสภาพ บ่แม่นสภาพ <laughs> ให้เขากิน เจ้าเก็บไว้จักสอบ เจ้ากินข้าวหลาย สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ถุงมือมันบ่มีเนาะ ก็เลยใส่กลับด้านเนาะ มื้อนี้ขนมวุ้นก็ได้มาหยอดน้ำกรดซอยแม่เพิ่นเนาะ ตอนนี้ก็หยอดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่มาหยอดเพราะว่ามื้อนี้พ่อเพิ่นไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวเนาะ รถเกี่ยวข้าวก็กำลังเกี่ยวข้าวที่เฮาจะเอาเก็บเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ที่เกี่ยวแล้วไปตอนช่วงงานพ่อใหญ่ขนมวุ้นก็คือข้าวที่เฮาไปขายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ก็จะเกี่ยวอยู่ฝั่งด้านพุ้นเนาะ พุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นที่เพิ่นเกี่ยวอยู่ก็คืองาที่เฮาจะเอาเก็บไว้เป็นข้าวโปกเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็จะมีงานยาวเนาะ งานยาวฝั่งทางพุ้นที่เฮาจะเก็บไว้กินเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ พุ้นเห็นเสื้อเขียวๆ ย่างอยู่เทิงคูหนองก็คือพ่อของขนมวุ้นเนาะ สวนยางก็เหลืออยู่แถวหนึ่งที่แม่เพิ่นก็เพิ่งหยอดเสร็จไปเนาะ โอ้ อยู่ทางพุ้น วันนี้เราก็ใส่เสื้อคู่สีแดงกันมาอีกแล้วนะคะ แม่ ไฮไฮ ทักทายหน่อยสิคะ <laughs> เสร็จแล้ว เสร็จแล้วก็ไป ขวดน้ำกรดเจ้าอีกขวดนึงนั่นเด้ โอเค คันซั้นก็ไปเฮา อุ๊บ เอ้า อุปกรณ์เฮาเนาะ <laughs> ขวดน้ำกรด แล้วก็ไม้ตีเนาะ ไม้ตีก็เฮ็ดมาจากไฟแช็ก <laughs> แล้วก็จะไปเบิ่งอีพ่อเพิ่นเกี่ยวข้าว แล้วก็ไปเอาหนูโฟกัสเพิ่นนำเนาะ ภารกิจวันนี้เราเสร็จไปแล้วหนึ่ง ก็คือฮ้อนหลายหลาย มือสั่น <laughs> แดดแบบฮ้อน สัมภาระก็คือหลาย <laughs> ขนมวุ้นพายกระเป๋าเก็บเงินของพ่อเพิ่นไว้นำ ตอนนี้ก็คือแดดแบบ แดด บังแดดก่อน เผื่อแดงแรงฤทธิ์เพิ่นว่า หยอดน้ำกรดมันกะบ่โดนพี่น้อง แป๊บเดียวมันกะแล้วเนาะ แต่ว่าคันกรีดนี่กะอาจจะใช้เวลาแหน่ คันบ่ชำนาญ แต่ว่าขนมวุ้นกะยังบ่ทันเคยกรีดดอกพี่น้อง <laughs> โอ้ ร้อนมากเลย รถ แล้วนกอยู่ข้างบนก็คือหลายแฮง เต็มเลย เฮาเข้าเถียงกันดีกว่า ฮ้อนแฮง หลังจากที่ขนมวุ้นไปหยอดน้ำกรดซอยแม่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ผลปรากฏว่าท้องเสีย ก็เลยบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกพี่น้อง ก็เลยอยู่เถียงเนาะ ตอนนี้หนูโฟกัสเพิ่นกะกำลังนอนเนาะ ขนมวุ้นกะเลยจะพาพี่น้องไปเบิ่งพ่อเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ หลังจากที่เฮาถ่ามาดน เคยมี FC เพิ่นถามขนมวุ้นเข้ามาว่า เกี่ยวข้าวแล้วหรือยัง ขนมวุ้นก็ตอบไปว่าแล้วแล้ว <laughs> แล้วแล้วนั่นคือแล้วข้าวเกี่ยวขายเนาะ แต่ว่าข้าวที่เฮาจะเกี่ยวเก็บไว้กินนั่นยังบ่ทันแล้วพี่น้อง นาที่เฮาเอาไว้กินก็จะเป็นนาฮ่องยาวเนาะ แล้วก็จะมีอยู่ติดสระงานหนึ่งที่เอาไว้เป็นข้าวปลูกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะว่าเขาเกี่ยวข้าวฮอดไสเนาะ ปีนี้จะได้ข้าวจักสอบเนาะนี่เนาะ <laughs> ที่จริงข้าวที่เกี่ยวไปขายนั่น เกี่ยวตั้งแต่วันงานของพ่อใหญ่ขนมวุ้นเนาะ ขายมาได้ก็ประมาณเนาะพี่น้องเนาะ ขนมวุ้นก็ยังบ่ทันถามแน่ใจ เหมือนจะได้ยินเพิ่นบอกประมาณ 4-5 หมื่นเนาะ 3-4-5 หมื่นนี่แหละพี่น้อง ก็ใช้นำหลายๆ อย่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวขนมวุ้นจะพาไปเบิ่งเพิ่นเกี่ยวข้าวเนาะ หลังจากที่เฮาบ่ได้มานาดนเนาะพี่น้องเนาะ ตัดตั้งแต่ฝั่งพี้พี่น้อง พุ้นยาวไป แบบยาว ขนมวุ้นกะเพิ่งเห็นเนาะ เกือบแม่นแต่อ้อมหนองพี่น้อง ตอนนี้ข้าวกะเกี่ยวอยู่ทางฝั่งทางพุ้นเนาะ โอ้ เห็นแต่หัวทางพุ้นเนาะ ที่จริงอันเกี่ยวงานน้อยทางพุ้นอยู่เนาะ ช่วงเช้า แล้วกะรถพังพี่น้อง กะซ่อมเนาะ ซ่อมแล้วกะประมาณเที่ยงๆ บ่ายๆ กะเพิ่งลงต่อเนาะ ພຸ້ນ น้องขนมวุ้นเนาะ กำลังมา เพิ่นกะจะเอาข้าวไปตากเนาะ บ่แม่นพ่ออ้ายเข้มเพิ่น ถอยไปไว้ทางพู้น คันแล้วข้าวแล้วทางฝั่งบ้านขนมวุ้นเพิ่นกะจะปลูกมันต่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มันสำปะหลังเนาะ แม่ขนมวุ้นพู้นล่ะพี่น้อง เสื้อแดงๆ พู้นล่ะเนาะ กะตากข้าวอยู่ เดี๋ยวขนมวุ้นจะพาไปเบิ่งรถเกี่ยวข้าวก่อนเนาะ เฮาค่อยจั่งไปเบิ่งข้าวที่ตากไว้เนาะจ้ะพี่น้อง สัมภาระเยอะ มื้อวานนี้ตำส้มตำแซ่บหลาย กินหลายเกิน ท้องเสีย อร่อยปากลำบากท้อง นี่เนาะ มื้อเช้าเกี่ยวงานนี่ งานนี่ เบิ่งดอกไม้ งานนี่เนาะ คนตากข้าวก็หลายหลาย เฮาจะไปถ่ายหม่องใด นี่ก็คืองานที่เฮาเกี่ยวเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่กี้ขนมวุ้นจำได้ว่างานนี้เกี่ยวยากยาก ตอนที่เฮายังใช้คนเกี่ยวเนาะ เพราะว่าน้ำมันหลายพี่น้อง แล้วเวลาขนข้าวเนาะ เฮามีแค่รถอีแต๊กๆ เนาะ ขนแบบกว่าจะบืนไปได้พี่น้อง แต่ตอนนั้นกะม่วนอยู่ <laughs> เล่นน้ำม่วนอยู่ ตอนนี้เพิ่นกะเกี่ยวไปได้หลายอยู่ เบิ่งพี่น้อง นี่ก็จะเป็นสภาพ บ่แม่นสภาพ <laughs> หน้าแบบใกล้ๆ หน้าแล้งเนาะ แบบหน้าฝนมันจะผ่านไปแล้วเนาะ มันก็จะเป็นออกเหลืองๆ แบบนี้เนาะ มันก็จะบ่ค่อยเขียวคือแต่ก่อนแล้วเนาะ น้ำก็ลดลงเร็วแฮงพี่น้อง เดี๋ยวติดโฆษณา อันนี้คือหยัง ช่วยกัน ของเฮามีส่ำนี้ อ๋อ ของเจ้า
ข้าวปลูก ข้าวปลูก
ข้าวปลูก ข้าวปลูก
ข้าวหว่าน
เห็นปลูกจักเทื่อ มีแต่หว่านอย่างเดียว
ก็นี่เด้ บ่เห็นบ่ มันก็ว่างนั่น ซอยก็ล่ม
เอาซองลงใส่
ซองมิดค่ะ ข้าวปลูก
แดดเดียวนั่นล่ะ ลาวก็มาตากมื้อเช้านี่ บ่แม่นบ่ ลาวว่าของลาวบ่ทันได้ดีดอก ไปเก็บเบิ่งเนาะ
เออ ของแดดพอ
อันนี้ข้าวปลูก ข้าวหว่าน เขาเตรียมเฮ็ดนาปีหน้า ได้จักสอบแม่
ก็ไปนับสิลูก ได้กี่สอบ
เอ้า ชีวิต 14 14 14 กระสอบ พอดีแหละ ทุกปีก็ประมาณนี้เนาะ ประมาณนี้ เอาไว้ปลูกปีหน้า กระเป๋าหนึ่งใบ กับขนมวุ้นอีกหนึ่งใบเนาะ ซื้อให้พ่อกับแม่เพิ่นคนละใบเนาะ <laughs> เฮาก็จะบ่ได้ออกแฮงหลายเนาะ เพราะว่า <laughs> ขนมวุ้นบ่สบายเนาะ ท้องเสีย ท้องก็บ่ได้เสียไปไสดอกพี่น้อง ก็อยู่นำเจ้าของ คนมาตากข้าวหลายหลาย คันบ่แม่นว่าทางพุ้นจะเกี่ยวข้าวนี่ คงจะตากอ้อมหนอง คันนาเฮาบ่ได้ติดหนองสาดก็บ่ฮู้คือกันว่าจะไปตากอยู่ไสกัน
เกี่ยวอยู่เด้อ หลาย เอ๊ะ เกี่ยวอยู่ ฟังสิล่ะ เกี่ยวอยู่
โอ้ ลื่น
มันมีเขาตั้ง มีเขาเกี่ยว
อันนี้ก็เป็นข้าวที่เพิ่งเกี่ยวมาใหม่เนาะ อันนี้ข้าวกิน ข้าวเก็บไว้กิน ข้าวขาย ขายเบิดแล้ว ข้าวปลูกก็ตากแล้วก็ใส่กระสอบแล้ว ตอนนี้ก็เตรียมข้าวกินมาตาก ข้าวกินปีนี้ก็บ่ฮู้ว่าจะเก็บไว้จักกระสอบ
อยากดูดาวต้องเข้าบ้านน้อย
แม่ ข้าวกินจะเก็บไว้จักสอบ
ข้าวกิน โอ้ ปีเก็บจนได้เป็น 100 สอบเลย
เจ้ากินข้าวหลายแท้
หลายบ่หลายจะบ่พอกินน่ะลูก
หลายสอบก็บ่พอ เออ บ้านเราหนึ่งคนกินข้าว 10 กระสอบต่อปี รถแท็กซี่
เออ บ่ต้องเอากระมัดไปก่อน มันแห้งแล้วมัดไปโลด
เดี๋ยวไปจักหน่อย
น่ากลัวว่ะ ใครยิงใคร
ไป ไป ไปเอาข้าวตัวนั้นก่อน
เอาไว้เก็บข้าวตัวนั้น
เอาตัวนั้นขึ้นมา เขาจะค่อยเอาตัวนั้นมาลง แล้วตัวนี้ขึ้นไป เพราะว่าตัวนั้นยังเหลือหลายอยู่ เหลือหลายแล้ว ไปต่อที่
โอ้ย ดันหยังกระดังคักกระเดีย
มาที่ละ
ก็มันเฮ็ดหยังน่ะ
ปีนี้ห่อใส่กัน มันจะเป็นตก
มาตะกี้ตากข้าวมันเป็นหยังนี่ตัว ซอย ซอย ซอยกันไป ซอยกันมาเนาะ
เดี๋ยวนี้บ่ม่วนเหรอ
บ่ม่วนแล้ว ราคาข้าวบ่ผ่านเนาะ
ราคาข้าวบ่ขึ้น
มันบ่เกี่ยวบ่
เออ แล้วก็ต่อคิว น้องสารเราบ่ทันได้เกี่ยวด้วยนั่น
เกี่ยว นี่งานเดียวนี่
ของเฮาคือเก่านี่
เออ เป็นว่าคนไปเกี่ยวเขาก่อน บอกเขาคนไปเกี่ยวไปยัก
บรรยากาศก็ดี แต่บ่มี
สำหรับคลิปนี้ขนมวุ้นก็จะจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เริ่มค่ำแล้ว แล้วก็จะได้ไปเบิ่งหนูโฟกัสเพิ่นนำเนาะ สำหรับคลิปนี้ขนมวุ้นก็จะปิดไปเพียงส่ำนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไปเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ขอบคุณที่บ่กดข้ามโฆษณาของช่องขนมวุ้นเนาะจ้า ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย